ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc service ดอท ดี ไอ วาย ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Inverter นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงระบบ Inverter เนี่ย หลายๆท่านเนี่ยมีความสนใจ แล้วก็อยากจะรู้ว่า Inverter เนี่ย มันทำงานยังไงนะครับ แต่จุดประสงค์หลักจริงๆเนี่ย นั่นก็คือ เราจะสามารถที่จะรู้ไอ้เรื่องระบบอินเวอร์เตอร์ตรงเนี้ย แล้วนำไปใช้งานได้จริงๆเนี่ยหมายถึงการซ่อมนั่นแหละนะครับว่า เราจะเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน เราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนว่า เจ้าระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ผมจะสรุป ใจความสั้นๆดังนี้ ระบบอินเวอร์เตอร์มันก็คือระบบที่ควบคุมการหมุนของมอเตอร์ด้วยไฟสลับ AC สาม เฟส นะครับ เน้นคำว่า สาม เฟส คราวนี้เราก็จะมีเรื่องเฟสมาเกี่ยวข้องนะครับที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มอเตอร์ 1 เฟส กับมอเตอร์ สาม เฟส นะฮะ ผมจะเริ่มอย่างนี้ เจ้าไฟ AC ตามบ้านที่เราใช้ทั่วๆไปนะครับ มันเป็นไฟ AC ที่มีค่าโวลต์แล้วก็ค่าความถี่ที่คงที่ นั่นก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเวลาเขาเอาไฟตัวนี้ไปจ่ายให้กับมอเตอร์ เน้นเฉพาะที่มอเตอร์นะครับนะฮะ เฟสเดียวเนี่ย ในการสตาร์ทครั้งแรกเนี่ย มันจะกินกระแสหรือกินไฟเนี่ยเยอะ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ มันจะกินไฟกระแสเยอะ คุณลองดูนะครับ อย่างเรื่องแอร์ นะครับ สตาร์ททีชึ่ง กินไฟ กินไฟเยอะครับ แต่ระบบของอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะทำให้แตกต่างกัน ก็คือ มันจะทำงานด้วยไอ้ความถี่กับรับค่าได้เนี่ย เริ่มจากค่าน้อยๆ นะครับ มันก็มอเตอร์ก็ค่อยๆเริ่มจะหมุน นะครับ ทำให้การกินไฟเนี่ย มันไม่กระโชกกระชาก หรือไม่กินไฟมากอะเหมือนแบบมอเตอร์เฟสเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ามอเตอร์ที่ใช้กับวงจรอินเวอร์เตอร์มันก็จะต้องเป็นมอเตอร์แบบ สาม เฟส ด้วยนะครับ นะฮะ ถึงจะใช้งานด้วยกันได้ ถ้าเราจะเอามอเตอร์เฟสเดียวไปใช้ สาม เฟสเนี่ย คิดว่าคงไม่ได้นะครับนะฮะ นะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ นะ ความแตกต่างของมอเตอร์เฟสเดียวกับ สาม เฟสมันแตกต่างกันตรงนี้ นะครับ มอเตอร์เฟสเดียวเนี่ยคุณจ่ายไฟเข้าไปมอเตอร์ทำงานเลยครับนะฮะ แต่ ถ้าเป็นระบบไฟ สาม เฟสหรืออินเวอร์เตอร์เนี่ย การทำงานมันจะสลับซับซ้อนยุ่งยากมากมายนะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยไอ้ที่ว่าเรื่องการทำงานของเจ้าวงจรเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันถูกจัดการอยู่ภายใน ไอ ซี แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากังวลว่าจะซ่อมได้ไม่ได้เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ นะ เวลาเราซ่อม ทั่วๆไปจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เราซ่อม ตรง ไอ ซี ที่มันขับ มอเตอร์นะครับส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาตรงนั้นแหละ ไอ้มอเตอร์เนี่ยเราไม่เคยเห็นมันเสียมากเท่าไหร่ นะฮะน้อยแต่ก็เสียได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเสียไม่ได้แต่ว่าบอร์ดเนี่ยมันชอบเสียมากกว่า นะ คราวนี้เรามาแยกแยะกันก่อนดีกว่าว่า เจ้า วงจรอินเวอร์เตอร์เนี่ย ถ้าผมไม่นับรวมภาคจ่ายไฟนะครับกับเจ้ามอเตอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่สองอย่างที่เรา น่าจะต้องศึกษา นะฮะ นั่นก็คือ ไอ ซี System หรือที่เราเรียกกันว่า ไอ ซี MCU ส่วนหนึ่งนะครับ และส่วนที่สองนั่นก็คือ ไอ ซี ขับชุดมอเตอร์ นะครับหรือ ไอ ซี ขับขดลวดมอเตอร์นั่นแหละครับเพื่อให้มอเตอร์มันหมุน หรือที่เราเรียกว่า ไอ ซี ไอ พี เอ็ม นะเราเคยได้ยินคำว่า ไอ พี เอ็ม นะฮะ นะครับ เรามาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือ ไอ ซี MCU หรือ System นะฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่หลายอย่างครับ นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของเจ้า Inverter เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่สร้างสัญญาณ นะครับหกชุด ซึ่งที่จะไปขับนะ ที่เราเรียกว่า ไปขับอะไรล่ะ ไปขับอาจจะเป็น power transistor หรือ power MOSFET แล้วก็ที่เราคุ้นๆกันที่เราเรียกนั่นก็คือ ไอ จี บี ที นะครับทั้งหกตัว นะฮะ ในการสร้างสัญญาณเนี่ยเขาก็จะสร้างสัญญาณของชุด U V W ทั้งด้านสูงและด้านต่ำ อย่าลืมนะครับมันมีหกตัวนะครับนะฮะสูงสามต่ำสาม นะฮะ ไม่ให้มันทำงานพร้อมกันนะครับให้แตกต่างกันเรื่องเวลาของการทำงาน ถ้าผมจะเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับการจุดระเบิดภายในรถยนต์ นะครับ มันจะจุดทีละลูกสูบ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ ไอ ซี MCU เนี่ย เวลาสร้างสัญญาณออกมาทั้งหกชุดเนี่ย ก็จะจ่ายไปทีละตัวโดยเหลื่อมล้ำกันทางเวลา ซึ่งนับเป็น microsec นะครับ microsec นะฮะอย่างสัก ยี่สิบ microsec อะไรเงี้ย อันนี้แค่อธิบายให้ให้มองเห็นภาพนะครับว่ามันทำงานอย่างนั้นแต่เราไม่ต้องไปเจาะลึกมันเพราะว่าถึงเรารู้เราทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเวลามันเสียเนี่ยทั้งตัวมันเสียฮะเราต้องเปลี่ยนมันทั้งตัว ฮะเราไปเปลี่ยน ไอ จี บี ที หรือ Power MOSFET อะไรตัวใดตัวหนึ่งในนั้นไม่ได้ นั่นคือความเป็นจริง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เเรื่องของการสร้างสัญญาณทั้งหกชุดแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจเช็คกระแสมีการเช็คสัญญาณขับมีการเช็คเฟสในการหมุนของมอเตอร์ นะครับซึ่งจะมีสัญญาณป้อนกลับอะไรเนี่ยกลับมาที่เจ้าตัว ไอ ซี System หรือ MCU ตัวนี้ นะฮะนั่นก็คือการทำงานของ ไอ ซี ตัวแรก ที่เราพูดถึงนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ถ้าเสีย ผมก็เสียใจด้วยครับคุณอาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ ได้ เพราะอะไรนะครับเพราะเหตุผลอย่างนี้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ไอ ไอ ซี System เนี่ยมันทำหน้าที่หลายอย่างนะครับรวมถึงไอ้ไอ้สร้างสัญญาณในเรื่องเกี่ยวกับของ อินเวอร์เตอร์เนี่ยด้วย นะครับแต่อย่าลืมว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยใน ไอ ซี ปัจจุบันนี้ มีการโปรแกรม ข้อมูลต่างๆเข้าไปใน ไอ ซี นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณได้อะไรมา ก็จริง แต่คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าใน ไอ ซี ตัวนั้นเนี่ย มีข้อมูลต่างๆที่จะทำงาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี ของตู้เย็น นะครับ ไอ ซี System ของตู้เย็น ไอ ซี System ของเครื่องซักผ้า มันก็อาจจะผมต้องใช้คำว่าอาจจะนะครับเพราะเผื่อข้อมูลผิดพลาด นะฮะ ก็อาจจะป้อนข้อมูลไว้ถึงคุณเปลี่ยนมา ในนั้นไม่มีข้อมูลคุณใส่เข้าไปมันก็สั่งอะไรไม่ได้ เหมือนคนไม่มีสมองอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะซ่อมในส่วนนี้ผมว่า โอกาสเนี่ยน้อยครับ ที่จะเปลี่ยน system แล้วก็ใช้งานได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออยู่อีกอย่างเดียวที่คุณสามารถที่จะ ซ่อมมันได้ นั่นก็คือ ไอ ซี ตัวที่สอง ไอ ซี ไอ พี เอ็ม หรือ ไอ ซี ที่เป็นชุดขับ มอเตอร์ นะฮะมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับนะฮะเป็นชุดขับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอ ไอ ซี MCU ส่งสัญญาณหรือส่ง pulse width mod อะไรไปให้กับ ไอ ซี MCU ไอ ซี โทษทีครับ ไอ ซี ไอ พี เอ็ม แล้วเนี่ย ไอ ซี ไอ พี เอ็ม ก็จะเริ่มทำงานนะครับ นะครับ ไอ จี บี ที ใน ไอ ซี ของ ไอ พี เอ็ม เนี่ยก็จะทำงานทั้ง หก ตัวก็จะเริ่มทำงานนะครับ จะตัวไหนก่อน จะตัวไหนหลัง จะเฟสไหนก่อนนะครับ จะสูงก่อนต่ำก่อน อันนั้น System จัดการให้หมดแล้ว นะฮะถ้าเรารู้ไปเดี๋ยวจะงงครับนะผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะล้วงลับตับแหลกอะไรอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อทำงานได้แล้วเนี่ย ในมอเตอร์เนี่ยเมื่อเวลามันหมุนแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างสัญญาณ pulse ส่งกลับมาที่ ไอ ซี System นะครับหรือ MCU ว่ามอเตอร์หมุนแล้ว แล้วก็หมุนถูกเฟสหรือไม่นะครับ นะฮะอันนั้นคือ ส่วนที่สอง ที่เราสามารถที่จะเช็คได้ คือผมสรุปให้ว่าถ้าคุณจะซ่อมไอ้บอร์ดที่กับเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันก็มีอยู่สองอย่างที่คุณน่าจะรู้ที่น่าจะซ่อมได้นั่นก็คือ ตัว ไอ ซี ไอ พี เอ็ม เอง ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็เจอว่ามันเสียอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าในเครื่องของ ฝาหน้า ซีเมน ในรุ่นที่ใช้บอร์ดขับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ของซีเมนรุ่นพวก ไอ คิว ห้าร้อย เจ็ดร้อย เนี่ย มันเป็นมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์นะครับแต่ว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้สายพาน ไม่ได้เป็น direct นะครับไม่ได้เป็นเป็น direct drive หรือถ้าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ in นะครับ กับมอเตอร์ out นะครับ in ก็คือแกนข้างในหมุน out ก็คือโรเตอร์อยู่ข้างนอกโรเตอร์หมุนครอบข้างนอก นะครับคงคงพอจะเข้าใจตรงนี้นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็มีอยู่เพียงแค่ว่าคุณต้องเช็คเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไฟ นะฮะ ว่ามีไฟ สามร้อยโวลต์จ่ายให้ที่ ไอ ซี ไอ พี เอ็ม ไหมจุดแรก จากนั้นไฟจุดที่สองคือไฟบวก สิบห้า โวลต์ นะครับจุดนี้มีไหม นะครับและที่สำคัญคือสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดเป็นขดลวดของมอเตอร์ มอเตอร์ไฟ ดี ซี ที่เราพูดไปถึง สองสามตอนที่แล้วเนี่ย อันนั้นมีไฟสตาร์ท นั่นก็คือไฟ วี เอส พี ถ้าจำได้นะครับเป็นไฟ ปรับ speed ด้วยแล้วก็เป็นไฟที่สตาร์ทให้กับมอเตอร์ในเริ่มต้นด้วยนะครับแต่ตรงนี้พอสเกลมันใหญ่ขึ้นเนี่ย สำหรับบอร์ดในตู้เย็นเครื่องซักผ้าหรือแอร์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นการจ่าย พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ pulse นะครับ Pulse Width Modulator ให้กับ เจ้า ไอ ซี ไอ พี เอ็ม แทน นะฮะ สำหรับเรื่องของ Pulse Width Mod เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งเพื่อให้กระจ่างมากกว่านี้ว่า มันคืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปง่ายๆอย่างนี้ก็คือว่า อินเวอร์เตอร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วน อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่พูดถึงภาคจ่ายไฟกับตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่กำเนิดพัน ส่วนที่สองคือส่วนที่ขับมอเตอร์ นะครับ ส่วนที่กำเนิดพันก็จะอยู่ภายใน ไอ ซี System หรือ MCU ส่วนที่ขับมอเตอร์ก็จะอยู่ใน ไอ ซี ไอ พี เอ็ม แบบนี้พอเข้าใจไหมครับ นะสั้นๆ แล้วอาการเสีย ส่วนใหญ่ก็มีแค่สองอย่าง นะครับ แล้วไว้ผมจะเอาตัวอย่างของอาการเสียแล้วก็ลึกกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง มา ทำเป็นคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้สรุปเบื้องต้นคือเราเรา จะพูดถึงเบื้องต้นง่ายๆก่อน นะโดยไม่ต้องยุ่งยาก นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเสียบ่อยที่สุดนั่นก็คือ ตัว ไอ ซี ไอ พี เอ็ม เองชอบเสียนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับ ไอ ซี ระเบิดบ้างแตกบ้าง C C ช็อตบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็ดูอุปกรณ์รอบข้างด้วยว่า มีอะไรที่มันเสียหายด้วยหรือไม่ อย่างเช่น C ที่อยู่ ตรงตัวของขาของ ไอ พี เอ็ม นะครับ นะนอกนั้นไม่มีอะไรครับ นะฮะ แล้วก็ที่เสียอีกอย่างนึงก็คือตัวมอเตอร์เอง นะครับ เสียในลักษณะไหน เสียในลักษณะบางที ไม่ส่งพันกลับไปบอก MCU ว่าตัวของมอเตอร์เนี่ยทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเข้าใจได้มากขึ้น ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานตรงนี้ ไว้ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เหมาะสมกับเวลาที่ผมกำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากกันนะฮะ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆคน ตลอดไป ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดี